โคตรเท่โคตรอันตรายหลังสกรีนด้วยฮะ อย่างเอาเลย Lebron James บาม
Perfect vision.
Lebron James OverTopup โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ เจออาร์คเหรอ อาร์คเล่นอะไร แบดดี้บิลเหรอ อเดบโยเหรอ อเดบโย เมื่อกี้พี่บอกจะเล่นอะไรนะ ลืม เดโรซานมา มันอยู่ใน small forward ป่ะวะ เฮ้ย เดโรซานหายไปไหนวะ เอ้า ขายไปแล้วฮะ <laughs> ขายไปแล้วอะจำไม่ได้ตัวละครเยอะจัดอะ ขายไปแล้วฮะ มันอยู่เป็นมันเป็น small forward ใช่ไหม ถ้ามันเป็น small forward อะคือขายไปแล้วอะไม่มีแล้วเนี่ย ไม่มีแล้วฮะ เรียบร้อยอะวงแตก ขายไปแล้วจำไม่ได้ ไม่มีคนขอเลยไอเดโรซานน่ะ จริงๆ ไอตัวไหนที่ไม่ค่อยมีคนขอพี่ขายทิ้งหมดอะ ไอข้างนู้นมัน <laughs> ไอข้างนู้นมันเล่นอะไรของมันวะ คือมันไม่ให้พี่เล่นหรือไง ดูข้างนู้นมันเล่นดิ เอ็มบี เอ ดี ยานิสอะพี่จะไป dunk อัดหน้าใครได้วะเนี่ย ยานิสมัน อาร์ เจ็ด ด้วยอะอาล็อกไซด์ ตาต่อไปขอ
Welcome to another exciting matchup
บอลเหรอลาเมโลบอลเห รอ
in N B A Infinite.
ผมหลุดเลยขายไป
The offense is moving up the court.
แล้ว <laughs> ขอโทษนะขออภัย เอฟ ซี ทุกคนด้วยแต่ว่า มันขายไปแล้วจริงๆอะ
Nice pick and roll.
นี่ฮะโดนผมเหลี่ยมเข้าไปฮะโอเค
That's a missed shot. Nice rebound.
เล่นตัวละครอะไรก็ยิงไม่ลง อาร์ เจ็ด แล้ว นั่นน่ะ
Great pass.
โดนนะเว้ยโดนนะเว้ย ไอ้ข้างนู้นมันจะทำแต้มยังไงวะ ไดดังอันหน้าเหรอได ชนอาเดเบโยแล้วดังอย่างเงี้ยเหรอ
This game went down to the wire.
เฮ้ยสองสกรีน <laughs> สกรีนเอ็มบีเหรอฮะ
That shot was off the mark.
อ่ะแล้วผมไปเนี่ยฮะว้าม
He gets in the first points of the game.
ช่องมันว่างไง สบายสบาย
That was a successful pick and roll right there. That dunk almost shattered the backboard.
อุ๊ย เกินไป เอ็มบีเดินเข้าไปดังเลยเหรอ ขึ้นขึ้นนะ ดูทรงดูขึ้นนะเนี่ย
He passes.
Oh, he hijacked that shot.
โอเค
What a block.
ก็ด้วยนะ เอ่ออาร์คไปยืนแยกให้พี่หน่อยเนี่ยไปยืนถ้ำถ้ำมอง มองเลยแถวนี้ไปยืน
That's a missed shot.
isolation เลยก็ได้พี่เล่นกับโยกิสองคนพอ
Nice rebound.
ว้าม
Good ball movement makes scoring easy.
อาร์คเออไป ยืนรอเลยไปยืนรอยิงอ่ะไปเล่นแบบ isolation อ่ะพี่ขอตัวตัวไอ power สองคนหน่อยมันไม่ต้องไปวนมันเป็น power วิ่งไวอ่ะ screen roll in ไม่ได้ ไปยืนแยกเลยมันไม่มีมันไม่มี มันไม่มีทีท่าว่าจะเอ่อตามนายไปเลย มันปิดพี่อย่างเดียวเลยฮะแล้วพี่ต้องเข้าไป dunk roll in มา alley-oop ไม่ได้ลงลูกนี้ซับ
Great pass. Embiid hits the shot for two points.
เล่นโซนนอกในอาร์คเล่นโซนนอกในข้างในปล่อยโยกิตไปแล้วปล่อยทิ้งเข้ามาอ่าแล้วออกไปปิดข้างนอก เฮ้ยโคตรเท่โคตรอันตรายอะข้างเรา
Perfect vision. Nice assist. Great teamwork.
ผมเล่นเมื่อกี้เอ็มบี dunk โหดมากพี่เอ็มบีคนนี้เหรอ
Nice pick and roll.
โดนจ้วงด้วยเอ็มบี
He passes.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอาร์เราไม่กล้าเล่นนะจังหวะนี้
Good ball movement makes scoring easy.
อาร์ค อาร์คฝากปิดเอ็มบีให้หน่อยดิโซนนอกในอาร์คไปวิ่งปิดคนยิงข้างนอกอ่ะ
The offense is moving up the court.
ยานิสมันยิงไม่ได้อาร์คไปปิดเอ็มบีข้างนอกเลยคือยานิสยังไงมันก็ยิงไม่ได้ ถ้ายานิสมันยิงปล่อยมันยิงไปเลย
He makes the pass after faking the shot.
ขึ้นทับเลยฮะขอ
An easy dunk right there.
อนุญาตขึ้นทับ เลยเออยืนอย่างนั้นละอาร์คดีแล้วอย่างนั้นละเดี๋ยวพี่ส่งให้ เดี๋ยวมันซ้อนเยอะโดนแน่ ไม่ไง อยากดูเคลทะเลเดือดเหรอมีไหมมีใครอยากดูตัวอะไรไหม
That was a successful pick and roll right there.
มีใครอยากดู เคลไหมใครอยากดูเคลกดหนึ่งให้หน่อย
That dunk almost shattered the backboard.
คือยานิสอะทิ้งไปได้เลยข้างนอกอะไม่ต้องปิดมันเชื่อพี่เดี๋ยว
He passes.
แล้วชีวิตข้างเราจะดีขึ้นเยอะ คือทิ้งไปเลยยานิสข้างนอกมันมันยิงไม่ได้ฮะ
He fakes the shot and there's only a few seconds remaining.
ส วยยิง
They'll need to make a move soon.
บาม
Perfect vision.
เรบอนเจม
Nice assist. Great teamwork.
ดูปอจอร์ดเหรอ ใครใครอยากดูตัวอะไรอีกไหมเคลกดหนึ่งปอปอจอร์ดกดสองอะ
Great pass.
ลาเมโลกดสาม โหวตโหวตเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวลงไลน์แล้วไม่ได้ดูอย่าร้องไห้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง เออนั่นแหละพี่มา ซ้อนให้จบจบไป
What a good shot. He, he grabs the rebound with ease. Nice pick and roll.
โคตรเท่โคตรอันตรายหลังสกรีนด้วยฮะอย่างเอาเลยเลยบอล
Three-pointer landed like a bomb.
เจม เก็บ stack ไว้ปิดท้ายแบบเท่ๆแบบนี้แหละเมื่อกี้ยิง wide open ลูกแรกไม่ลงไปแล้วฮะ ลูกที่สองมันต้องไม่มีเพราะเรามากับโยกิต
A forced shot, and he hits the rim.
บวก buff หลังสกรีนยัง ไงก็ได้ฮะ ไปไหนไปไหน มันไม่เชื่อพี่เลยอ่ะ
Great pass. Embiid hits the shot for two points.
อาร์คเชื่อพี่ดิ ทิ้งยานิสไปเลยข้างนอกอ่ะทิ้งมันไปเลยแล้วมาปิดไอ้เอ็มบีตัวเดียวเลยมันทำ อะไรไม่ได้ที่
It's only a few seconds remaining.
หนูน่ะยานิสมันยิงไม่ได้ฮะ
They'll need to make a move soon.
เชื่อ พี่สักครั้งหนึ่ง เชื่อพี่สักครั้งหนึ่งฮะ หลังจากมันไปไปเป็น main ฮาร์เดนแล้วมันก็เล่นตัวเซนเตอร์ไม่เป็นอีกเลย คือยานนี้แต่เขาไม่ปิดการข้างนอกอ่ะ กดสี่นี่ตัวละครอะไรนะลืม สี่นี่คือตัวละครอะไรนะ ลืมฮะ ในบอลแผ่นนี้โคตรเก่งเลยเนาะดูดิ ข้างในตัวแบบแน่นๆเลยนะพี่โดนตบไปลูกเดียวเอง สี่นี่คือโลเปสเหรอ <laughs> จะบ้าเหรอไม่มีตัวโลเปสอะมั่ว
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel